สวัสดีค่ะ ฉันมีชื่อว่าน้อยนะคะ ปีนี้ฉันก็อายุปาเข้าไป 47 ปีแล้ว แต่ถึงแม้ว่าฉันจะอายุเยอะ แต่ฉันก็ยังดูแลสุขภาพตัวเอง ชอบออกกำลังกายและกินอาหารที่มีประโยชน์ ฉันเปิดร้านเสริมสวยอยู่ที่กรุงเทพเป็นร้านเล็กๆร้านหนึ่ง ส่วนสามีของฉันนั้นตายไปได้ 7 ปีแล้ว และมาปีนี้ ร้านเสริมสวยของฉันก็ประสบกับปัญหา เนื่องจากมีลูกค้าน้อยจึงทำให้ฉัน ตัดสินใจที่จะปิดร้านไว้ก่อน วัน พี่ว่าพี่คงเปิดร้านต่อไปไม่ไหวแล้วล่ะ พี่คงจะต้องปิดร้านสัก 2-3 เดือน รอให้อะไรอะไรมันดีขึ้นก่อน แล้วค่อยกลับมาเปิดอีกทีนะจ๊ะ ฉันบอกกับวันลูกน้องคนเดียวในร้านของฉัน จ้ะ พี่น้อย วันเข้าใจนะจ๊ะ ว่าพี่คงจะไม่ไหวจริงๆ ลูกค้าก็ไม่ค่อยมี แล้วไหนจะต้องมาจ่ายค่าเช่าร้านอีก ถ้าเป็นแบบนี้ วันเองก็เห็นกับพี่นะจ๊ะ ที่ปิดร้านไปก่อนก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าช่วงที่ปิดร้านเนี่ย วันว่าจะขอกลับบ้านนะจ๊ะ พี่น้อยอยากจะไปเยี่ยมบ้านของวันไหม ไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดบ้าง ไปเปลี่ยนบรรยากาศ ไปรับอากาศดีๆที่บ้านนอก เผื่อจะได้เป็นการชาร์จแบตร่างกายไปด้วยไงจ๊ะ พี่น้อยสนใจไหม พี่ว่าก็ดีเหมือนกันนะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศ รับอากาศดีๆที่แถวชนบทก็น่าจะดีเหมือนกัน เอาเป็นว่าพี่ไปกับวันจ้ะ และเราสองคนก็เดินทางมาถึงที่บ้านเกิดของวัน เป็นจังหวัดเล็กๆจังหวัดหนึ่งทางภาคอีสาน เอ้ย สดชื่นจังเลยวัน อากาศแถวชนบทนี่ดีจังเลยเนาะ เห็นไหมวันว่าแล้วว่าพี่น้อยต้องชอบแน่ๆ แล้วบ้านของวันเนี่ยอยู่ไกลจากตัวเมืองมากไหมจ๊ะเนี่ย ก็ประมาณ 4-5 กิโลค่ะพี่น้อย รอแป๊บนึงนะคะ น้องชายวันกำลังขับรถมารับแล้วล่ะค่ะ อีกแป๊บนึงก็น่าจะถึงแล้วมั้งคะ นั่นไง ต้อมมาถึงแล้ว เรานั่งรอกันอยู่สักพัก แล้วน้องชายของวันก็มาถึง ต้อม ต้อม พวกพี่อยู่นี่จ้ะ ทางนี้ นี่พี่น้อยจ้ะ เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยที่พี่ทำงานอยู่ พี่น้อยจะมาพักที่บ้านเราสักเดือน 2 เดือนนะจ๊ะ ก่อนที่ร้านจะเปิด ส่วนนี่ต้อมค่ะพี่น้อย เป็นน้องของวันเอง สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ พี่ชื่อน้อยจ้ะ ครับผม ผมชื่อต้อมครับ ยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกัน ไปครับไปขึ้นรถ จะได้รีบกลับบ้านไปพักผ่อนกัน คงเดินทางกันมาเหนื่อยๆไปครับ รถจอดอยู่ทางนั้น เดี๋ยวผมช่วยถือกระเป๋าให้ครับ และแล้วพวกเราก็มาถึงบ้านของวัน บ้านของวันนั้นเป็นบ้านไม้ยกสูง เป็นทรงโบราณ ซึ่งที่บ้านของวันนั้นจะไม่มีห้องนอน จะมีแค่ห้องโถงห้องเดียว แต่ละคนก็ต้องกางมุ้งนอน เนื่องจากพ่อกับแม่ของวันนั้นเสียไปแล้ว และน้องชายก็อยู่บ้านนี้เพียงลำพังมาตั้งนาน ส่วนตัวของวันเอง นานๆทีถึงจะกลับมาเยี่ยมบ้านสักครั้งหนึ่ง น้องชายของวันก็เลยไม่ได้คั่นห้องเอาไว้ให้ พี่น้อย พี่น้อยนอนได้ไหมจ๊ะ เดี๋ยววันจะกางมุ้งให้พี่น้อยตรงนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะ ก็นอนด้วยกันกับวัน ส่วนต้อมน่ะ เขาก็จะนอนอยู่ที่มุมนั้น เป็นประจำของเขาแหละจ้ะ พี่น้อยนอนได้ใช่ไหมจ๊ะ ไม่อึดอัดใจใช่ไหม จ้า พี่นอนได้จ้ะวัน ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่อึดอัดอะไรหรอกจ้ะ พี่รู้สึกสบายนะ ได้นอนที่ห้องโล่งๆ แล้วก็กางมุ้งแบบนี้ ค่ะ ดีแล้วค่ะ พี่น้อยนอนได้วันก็สบายใจ งั้นก็รีบนอนพักผ่อนกันเถอะจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไร่อ้อยกัน ไร่อ้อย ไร่อ้อยใครเหรอจ๊ะวัน อ๋อ ไร่ของต้อมนะจ๊ะ ต้อมเขาอยู่คนเดียว แต่ว่าเขาก็ขยันมากเลยนะคะพี่น้อย เขาทำไร่อ้อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันว่าจะชวนพี่น้อยไปดูไร่อ้อยของต้อมกัน จ้า ไปก็ไปจ้ะ แล้วว่าแต่ว่าทำไมต้อมน้องของวันน่ะ ถึงยังไม่แต่งงานล่ะจ๊ะ โอ๊ย ต้อมน่ะ เขาเป็นคนขี้อายจ้ะพี่น้อย ไม่กล้าไปจีบผู้หญิงหรอก วันๆก็เอาแต่ทำงานในไร่ในนา แล้วผู้หญิงสมัยเนี้ยก็ชอบสบายกันทั้งนั้นแหละจ้ะพี่น้อย ไม่มีใครอยากได้ผัวเป็นชาวไร่ชาวนาหรอก เขากลัวได้ทำงานหนัก ต้อมมันก็เลยโสดมาจนถึงตอนนี้ไงล่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง นอนเถอะจ้ะ พรุ่งนี้จะได้ตื่นกันแต่เช้า ฉันบอกกับวัน ในตาฉันเองก็พลางเหลือบไปมองตรงมุ้งของต้อมที่ต้อมนอนอยู่ ฉันเผลอยิ้มออกมาให้กับตัวเองก่อนที่จะนอนหลับไปจนถึงรุ่งเช้า ตื่นเถอะจ้าเช้าแล้ว เสียงใสๆของวันปลุกฉันให้ตื่น ไปจ้ะพี่น้อย ลงไปกินข้าวกัน เดี๋ยวจะได้ไปไร่อ้อย ฉันมาถึงที่ไร่อ้อยของต้อม ที่นี่ดูกว้างใหญ่สวยงามและก็สบายตา ทำให้ฉันรู้สึกชอบบรรยากาศ ของที่ชนบทมากขึ้น ฉันหันไปถามต้อมที่อยู่ข้างๆ นี่ต้อม ทำงานคนเดียวเหนื่อยไหม เออ ก็ไม่เหนื่อยนะครับ ทำคนเดียวจนชินหมดแล้ว เฮ้ย สมัยเนี้ยจะหาใครมาอยู่ด้วยก็ลำบาก ผู้หญิงแถวบ้านเนี้ยเรียนจบเขาก็พากันไปทำงานที่กรุงเทพกันหมด ไม่มีใครสนใจที่จะอยู่บ้านหรือทำงาน ในไร่ในสวนหนักๆแบบนี้ ผมก็เลยต้องทำมันคนเดียวอย่างนี้แหละครับ พี่น้อย อ๋อ แต่ว่า ถ้าเกิดมีคนแก่ๆคนหนึ่งสนใจที่จะมาทำงานช่วยต้อม ต้อมพอจะรับพิจารณาไหมล่ะจ๊ะ ฉันพูดพลางกับยิ้มให้ต้อม เป็นเชิงโยนหินถามทาง เพราะฉันเองรู้สึกชอบต้อมแล้วก็ชอบที่นี่ ผมน่ะไม่สนใจเรื่องอายุหรอกนะครับ ขอแค่เข้ากับผมได้ แล้วก็ชอบที่จะทำงานที่ชนบท ทำงานในไร่ในสวน แค่นั้นผมก็พอแล้วล่ะครับ เออ แล้วพี่น้อยเนี่ยไม่ได้มีครอบครัวเหรอครับ หรือว่ายังไง อ๋อ ไม่มีหรอกจ้ะ สามีพี่ตายไปนานแล้วแหละ และพี่ก็ไม่ได้มีลูกด้วยกัน อ๋อเหรอครับ งั้นก็ดีเลย ดียังไงล่ะจ๊ะ อ้าว ผมก็จะได้จีบพี่น้อยเลยไงล่ะครับ บ้า ฉันหัวเราะออกมา พร้อมกับอุทานออกมาด้วยความอาย จริงๆนะครับพี่น้อย ถ้าพี่น้อยไม่รังเกียจ มาอยู่ด้วยกันกับผมไหมครับ พี่ว่ามันจะเร็วไปนะต้อม ไม่เร็วหรอกครับพี่ เห็นไหมบางทีคนเขาคุยกันเป็นปี แต่งงานไปยังเลิกกันก็มี ใช่ มันก็จริงของต้อมเนาะ พี่ว่าเรามาลองคบกันก็ได้นะ แต่วันเนี่ยสิ เขาจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม โอ้ย พี่วันน่ะ เขาไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ เขาเองนั่นแหละเป็นคนเชียร์ให้ผมจีบพี่น้อย อ้าว เหรอจ๊ะ แหม ยายวันเนี่ยตัวร้ายเลยนะ เป็นแม่สื่อแม่ชัก แต่ก็เอาเถอะจ้ะ ก็ต้องขอบใจวันเขาแหละ ที่ทำให้พี่หายเหงา ครับ ผมก็ต้องขอบคุณพี่วันที่ทำให้ผมมีแฟนสักที และการไปเที่ยวพักผ่อนที่บ้านของวันในครั้งนั้น ก็ทำให้ฉันได้พบเจอกับความรักดีๆที่นั่น ฉันกับต้อมกำลังจะแต่งงานกันในอีก2 เดือนข้างหน้านี้แล้ว เพื่อนๆทุกคนล่ะคะ มีความรักที่ประทับใจแบบนี้หรือเปล่า เป็นความรักที่ไม่ต้องใช้เวลาใดๆในการตัดสิน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ